กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาดูรถสวยๆกันนะฮะแม่บรรยากาศที่เรารีวิวในวันนี้ก็ <laughs> ฟ้าครึ้มมาแล้วนะฮะช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะครับก็คันนี้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าจะรับรถวันที่3นะครับซึ่งคันนี้เป็นเกรดตัว M นะฮะคุณผู้ชมก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะไฟเลี้ยวสวยๆนะนี่เวลาที่เราปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนจากตำแหน่งไฟเลี้ยวเป็นไฟ daylight นะฮะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับก็ เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะ นี่สวยไหมสีขาวสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกจะเป็นสีเดียวเลยใน4ประตูที่ต้องเพิ่ม 7,000 บาทถ้าเป็นสีอื่นไม่ต้องเพิ่มนะครับมาดูทรงคันนี้ครับ คันนี้เนี่ย ลูกค้านะครับให้โหลดนะครับให้โหลดก็เป็นสเต็ปการโหลด หน้า1หลัง2นะครับเป็นสเต็ปการโหลดหน้า1หลัง2ข้างหลังดัดแหนบครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นสตัดปรับเกลียวนะ นี่ครับตัวล้อลูกค้าชอบงานตัวนี้ครับเป็นงานคอสมิกนะเป็นงานคอสมิกแล้วก็ใช้เป็นแม็ก6รู6ก้าน นะชุดฝาปิดดุมก็เป็นของคอสมิกเลยแล้วก็มี ตัวฝาครอบดิสเป็นสีดำแดงสังเกตไหมความสวยนะของคันนี้นะ ฝาปิดดุมโลโก้ที่เลเซอร์ก้านแม็กแล้วก็ครอบดิสจะเป็นสีดำแดงหมดเลยนะครับคันนี้ใส่ยางเดิมครับ Bridgestone นะครับใส่ยางเดิม Bridgestone นะครับเป็นยางเบอร์265 60 18นะครับ265 60 18เป็นยาง Bridgestone มันจะพูดง่ายว่าคันนี้ คือใช้ยางเดิมแล้วก็ เปลี่ยนแค่แม็กนะครับแล้วก็โหลดจัดทรงเอาก็ต้องบอกว่าทรงออกมาก็สวยนะฮะสวยเลยนะครับก็สไตล์อวบๆนะครับอวบๆแน่นๆล้อใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยลูกค้าเพิ่มความนุ่มนวลนะครับก็ใส่โช้ค นะครับใส่โช้คเป็นโช้คโหลดนะครับเพราะว่ามันจะได้มีช่วงยืดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าโช้คเดิมๆเราถูกโหลดมา2นิ้วเนี่ยระยะมันก็สั้นลง นะครับตัวไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายตัวใหม่2024ครับคุณผู้ชมสวยไหมไฟท้ายนี่โอ้โหต้องบอกว่าพอมาถ่ายในเวลากลางคืนนี้ก็ไฟท้ายดูเด่นดูสวยงามมากนะครับ เวลาที่เราเหยียบเบรกนะสีแดงตรงแถบด้านบนเนี่ยเขาก็จะเข้มขึ้น นะครับส่วนเส้นสายของไฟท้ายตรงนี้ นะครับก็จะขึ้นมาปกติแบบนี้เลยเวลาเหยียบเบรกก็จะไม่ได้เข้มแล้วเข้มแค่ด้านบนนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนครับไฟถอยอยู่ด้านล่าง นะครับเกรดตัว M นะคันนี้เป็นตัวท็อปก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 8 จุดนะครับหน้า 4 หลัง 4 นะครับเซ็นเซอร์ว่าช่วยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วคันนี้มี ADAS ด้วย นะครับแต่อันนี้ติดฟิล์มไปแล้วอาจ จะมองไม่เห็นแต่มีคันนี้มีแน่นอนนะครับซึ่ง ADAS เนี่ยก็จะเป็นกล้องคู่นะครับที่เอาไว้มองรถคันหน้าเบรกอัตโนมัตินะครับช่วยในเรื่องของ Cruise Control นะครับเอาไว้จับความเร็วตามคันหน้าล็อกความเร็วตามคันหน้านะครับแล้วก็ดูในอีกหลายๆระบบนะครับซึ่งคันนี้จะมี ADAS มาให้ นะฮะนี่สวยไหม คันนี้อันนี้ลูกค้านะครับสั่งมาให้ติดเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็น สติกเกอร์ Kevlar นะครับเป็น Isuzu นะครับ Isuzu นะครับแล้วก็คันนี้ต้องบอกว่านอกจากความสวยนะในเรื่องความบันเทิงเดี๋ยวให้ดูครับ มืดนิดนึงนะข้างในวันนี้ตอนคืน ค่ำๆ <laughs> คันนี้มีตู้ลำโพงนะครับหลังเบาะ นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะซับประมาณสัก10นิ้วได้ถ้าดูจากด้วยสายตาแต่ก็ไม่เซียนนะแต่น่าจะ10นิ้วนะครับ10นิ้วก็ ฟังนุ่มๆลั่นๆแน่นอนนะครับสำหรับ รถที่แบบ สมมุติเรานั่งฟังข้างในนะแล้วก็ นั่งขับอยู่อย่างเงี้ยนะแค่ซับตัวนี้ตัวเดียวผมว่าก็น่าจะลั่นแล้วแต่อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะก็ไม่รู้ว่าดังประมาณไหนแต่คิดว่าดังแน่นอนนะครับแต่คิดว่าดังแน่นอนนะ แล้วก็นี่ฮะ ภายในด้านหน้านะครับลูกค้าก็ ทำหมดเลยนะครับในเรื่องเครื่องเสียงจากที่ดูของเดิมผมไม่เห็นนะว่าตัวลำโพงเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงแต่เห็นแค่ว่าของเดิมถอดออกหมดเลยนะครับลูกค้าใส่เครื่องเสียงทั้งแผงประตูนี่อันนี้เขาเรียกหูช้างใช่ไหมก็ใส่ tweeter เข้าไป นะครับทำเครื่องเสียงครบทั้งคันนะแล้วก็นี่ครับมีตัวปรับ นะครับของตัว power ลำโพงด้านหลัง นะครับนี่ต้องบอกว่าทำแบบนี้ก็ดีนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบเครื่องเสียงจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็ฟัง ดังขึ้นกว่าเดิมแน่นขึ้นกว่าเดิมดีกว่าเดิม นะก็ลองดูนะครับว่าใครชอบแบบไหนนะครับสำหรับคันนี้เกรดตัว M แน่นอนครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับหน้าจอพร้อมกล้องถอยเรียบร้อยแล้วก็ตัว แผงแอร์นะก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับบอกอุณหภูมิแอร์ทั้งหมดเลย นะครับหน้าจอสวยๆครับก็เป็นหน้าจอ7นิ้วที่เชื่อมกับหน้าจอตรงกลางสามารถนี่เปิดปิดระบบต่างๆได้นี่ก็ดูจากตรงนี้ได้เลย นะครับระบบต่างๆเราก็สามารถมาสั่งการเปิดปิดพวกระบบเบรกอัตโนมัติ แจ้งเตือนออกนอกเลนอะไรพวกนี้สามารถ ปิดได้หมดนะครับระบบ blind spot ที่เวลารถจะแซงซ้ายแซงขวาก็สามารถปิดได้นะครับแล้วก็นี่ครับความสปอร์ตของเกรดตัว M นะภายในเขาจะเป็นสี ดำทั้งหมดเลย นะครับเป็นสีดำทั้งหมดเลย cruise control ก็เป็นแบบเบรกตามคันหน้านะใช้ตัวกล้องตัวนี้แหละในการมองคันหน้านะครับว่าคันหน้า อยู่ในระยะประมาณไหนเขาก็จะทำการสั่งงานเบรกตามหรือว่าอะไรพวกนี้ต่างๆให้ นะครับนี่ สวยๆเลยครับคันนี้เผื่อท่านใดแบบว่า อยากชอบสไตล์แบบว่าแต่งประมาณนึง นะครับแล้วได้ความสวยความหล่อที่เพิ่มมากขึ้นแต่ผมว่าอันนี้ก็ดูอวบขึ้นเลยนะฮะเพราะว่ามีการโหลดจัดทรงด้วยนะครับเพราะบางทีเปลี่ยนแม็กเนี่ยลูกค้าบางคนแบบเปลี่ยนไปแล้วอาจจะแบบว่าเอ้ยมองว่าตูดมันโด่งไปอะไรเงี้ยก็หลายๆท่านก็จัดทรงบ้างก็มี นะครับก็ลองดูครับคันนี้เป็นเกรดตัว M นะครับยูโร4นะครับราคารถ 1,120,000 บาทนะครับ 1,120,000 บาท4ประตูเกรดตัวท็อปเลยนะครับเบาะไฟฟ้าก็จะมีให้ฝั่งคนขับนะครับถ้าฝั่งที่นั่งข้างๆอันนี้จะเป็นแบบ คันโยกเอาสไลด์ข้างหน้าก็จะเป็นแบบ เหล็กตรงนี้ นะครับนี่เกียร์ออโต้นะครับ เราไม่ค่อยได้ดูฝั่งซ้ายกันนะครับวันนี้มาดูอันนี้อาจจะมีของอยู่นะครับพอดีเป็นอะไหล่เดิมบางตัวที่ไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บไว้ให้ลูกค้านะครับ นี่ภายในครับ นี่ผม ลืมบอกมี tweeter ตรงนี้ด้วยนะ น่าจะเสียงเพราะน่าดูนะครับแต่ก็ไม่ได้เปิดรถลูกค้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแอร์ด้านหลัง นะครับมีช่องเสียบชาร์จ Type C ให้เรียบร้อยเลย นะ ตัวท็อปครับตัวท็อปคันนี้ท็อป4x2หรือขับเคลื่อน2ล้อถ้าท็อป 4x4 ต้องเป็น V-Cross นะครับ ฝากด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจรถก็ทักหาเซลต้นได้เลยนะครับผมอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมาย นะครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาก็ฝากด้วยละกันไม่ว่าจะเอารถคอกตู้ทึบเพลาลอย นะครับแต่งออฟโรดนะครับทำให้ได้หมดเลย นะครับ MU-X ก็มีนะครับ V-Cross ก็แต่งได้นะโอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้นะครับเซลต้นลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ